เป็นตัวผักกาดครับ ซึ่งมันจะให้ผลที่มันกลาย ตอนนี้ผมไล่ปรับกระถางจาก 4 นะครับ ไซส์เนี้ย เป็นกระถางไซส์ 6 แล้วก็ไซส์ 8 บางกระถางนะครับ ก็ผมจะแยกเป็นไม้ด่างขาว ด่างขาวก็คือตอนเด็กๆเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นด่างขาวแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ด่างขาว แล้วก็ผมแยกโซนเป็นไม้ด่างสี เป็นสีชมพูครับ ถ้าลายชมพูก็จะแยกขัดออกมาเป็นลายชมพู แล้วก็มีไม้แบล็คบางตัวที่มันให้สีอมส้มนะครับ เพราะว่าพืชรังสีดำ แล้วก็มันให้สีที่เป็นโทนชมพูผสมกัน มันเลยออกอมส้มๆนิดนึง น้ำตาลน้ำตาล เป็นแบบเฉดแบบสีน้ำตาล สีทองแดงอะครับ copper หน้านี้จะเป็นหน้าฝนที่กำลังจะเข้าหน้าหนาวครับที่จันทบุรี เพราะงั้นไม้ที่นี่มันเลยจะค่อนข้างแบบสีซีดนะครับ ช่วงนี้
ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ